ในนามของมูลนิธิเนชั่นนะครับ
ครับครับ
สนับสนุนเรื่องของสนับสนุนทีมแล้วก็เรื่องของการศึกษาของน้องๆนะครับในการที่จะไป นะครับศึกษาเล่าเรียนต่อด้วยขอบคุณครับ
โอกาสนี้เดี๋ยวขอถ่ายภาพร่วมกับน้องๆโรงเรียนหมอนทองวิทยาด้วยนะครับ นี่นะครับ
วิญญาณเธอด้วยบทเพลงทุกทำนองลิขิตด้วยความคิดของเธอเองหากดวงตะวันยังทอแสงกระจ่าง
เพื่อเป็นกำลังใจสานฝันของน้องๆต่อไปนะครับ นี่คือหนึ่งทีมที่จะจุดประกายวงการฟุตบอลบ้านเรา
หนึ่งบอลเราจะไปได้หรือจะเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่เนี่ย มันอยู่ที่คนไทยทุกคนนะไม่ใช่ว่าให้คนใดคนหนึ่งรับผิดชอบไปโดยเฉพาะสื่อเนี่ย นะถ้าเป็นสื่อที่ที่มาตรฐานและสื่อที่ดีนั้นก็จะเป็นตัวชี้ทางให้กับเด็กๆเนี่ยมีโอกาสได้เดินทางไปในตามที่ต้องการมีโอกาสได้รับใช้ชาติในอนาคตต่อไป แต่ก็ก็ฝากนิดนึง ถ้ารักน้องๆ ก็ ก็จง ที่ว่าเนี่ยจะพาน้องหลงทางเลยอยากให้เด็กๆเนี่ยมีโอกาสได้เดินทางต่อไปในทิศทางที่ที่ที่ประเทศไทยเนี่ย คือทีมชาติไทยเนี่ยต้องการเชื่อว่าเด็กชุดนี้ จะเอากันจริงๆจังแล้วเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้รับใช้ชาติหลายคน ในชั้นนะครับเล็งเห็นเยาวชน ที่อาจจะด้อยโอกาสกว่าทีมอื่นๆ แล้วก็ได้ไขว่คว้าตรงนี้ไม่ได้ไขว่คว้าทีมที่ร่ำรวยแล้วก็มามอบของแต่รู้ว่าหมอนทองนั้นเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะมีสถานะนั้น ถ้าบอกกันตามตรงว่า อาจจะแย่ที่สุดในบรรดาทีมที่เข้าร่วมแข่งขัน ก็ถือว่าทางเนชั่นนั้นโดยเฉพาะคุณชายนั้นได้เดินทางมาถูกต้องและก็ให้น้องได้อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนอกจากขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับขอปรบมือให้กับนะครับประธานคุณชายอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาแสดงความยินดีกับเฉพาะทีมน้องๆทีมหมอนทองนะครับก็แสดงความยินดีทุกทีมแล้วก็โดยเฉพาะทีมอบจ.ชัยนาทที่สามารถคว้าแชมป์ได้นะครับหลังจากเคย พลาดหวังมาแล้วนะครับเมื่อสามปีก่อนนะครับก็ เมื่อกี้ก็ได้คุยกับทางอาจารย์สกลแล้วก็น้องๆก็คือจริงๆเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่คนไทย รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการ จุดประกายความฝันนะครับอย่างเช่นที่เราพูดถึงรถขนฝัน นะครับก็เป็น เป็นผมว่ามันเป็นมันเป็นคำที่ยิ่งใหญ่ นะครับ มันเป็นสิ่งที่วันนี้สังคมไทยเรากำลังขาดอยู่ก็คือเรื่องของ ของความหวังความฝันนะครับเป็นสิ่งที่ผมว่าเยาวชนไทยหรือแม้กระทั่งคนหลายคนเนี่ย ที่อยู่ในวัยต่างๆก็เราต้องการ อะไรบางอย่างที่มันเป็นสัญลักษณ์ของแรงบันดาลใจในการที่ทำในการที่ทำสานฝันของตัวเองให้เป็นจริง แต่บางทีมันไม่ได้มาได้ด้วยโชคอย่างเดียว มันก็ต้องมาด้วยเรื่องของความวิริยะอุตสาหะต่างๆ ในการที่เราจะต้องมุ่งมั่น อย่างตั้งใจในทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ